อ
ครับนั่นก็คือคุณขนาดคุณคุณใครนะใครต่อใครที่เขาอยู่ในการเมืองเขามองออกอ่ะคุณเฉลิมใครต่อใครที่เขากล้าที่จะปะทะคือเขามองแล้วว่าคุณเศรษฐาคงจะไปไม่ไปยากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ตราบใดที่เขามานะแบบคนเดียวมากลุ่มก้อนเดียวแล้วก็ backup ทางการเมืองเขา ไม่แข็งแรงพอแล้วก็มันมีคนที่อยากจะอยู่ในอำนาจตัวจริงรอจังหวะที่จะเสียบอยู่ ประกันแล้วก็เลยทำให้เกิดเนี่ยเป็นเป็นที่ผมคิดว่าไม่ง่ายนะเพราะว่าตอนนี้เงินดิจิทัลเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องมากคือความไม่ชัดเจน คือจริงๆแล้วผมคิดว่าเพื่อไทยถ้าเขามีความจริงใจจริงเขาก็บอกแล้วเงินมาจากไหนทำยังไงนะทำไมต้องนะครับสร้างแอปใหม่ทำไมไม่ใช้แอปเก่าที่มีอยู่ซึ่งมันก็ทุกคนคนไทยก็เรียนรู้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเขามีความจริงใจจริงๆเขาตอบได้แต่เนี่ยมันมีวาระซ่อนเร้นเกินไปไง คือผมคิดว่าเงินประชาชนทั้งนั้นก็พูดตามความจริงกับประชาชนเลยครับว่าจะเอาจากที่ไหนแต่ใช้แอปอะไรแต่พอไม่พูดแบบเนี้ย นะครับเพื่อไทยก็คิดว่านี่คือความที่ตัวเองฉลาดกว่าประชาชนแต่โลกสมัยใหม่นะนักการเมืองอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดกว่า
ค่ะ
เราโง่พอๆกันแหละครับในการที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันดีกว่า
ครับ
อย่าคิดว่าตัวเองเหนือกว่าแต่นักการเมืองไทยมักคิดว่าตัวเองฉลาดกว่า สอง โอกาสที่จะกลุ่มทุนที่ได้ผลประโยชน์จากนโยบายนี้ผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเงินจะผันไปหาประชาชนไม่เกินสองรอบครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายก็จะเข้าไปที่กลุ่มทุนใหญ่ แล้วก็กลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจนะฮะแอปหรือว่าทำธุรกิจเงินออนไลน์เงินดิจิทัลเนี่ยจะได้เป็นผู้ที่ได้ผลประโยชน์จากนโยบายนี้เต็มๆในลักษณะที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วก็สร้างความขัดแย้งทางสังคมสูงมากตอนนี้ถ้าเราเห็นนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวมากคุณเศรษฐามาปลุกระดมมวลชนออกมาแบบนี้มันจะทำให้คนเกิดความขัดแย้งกันสูงเพราะว่า
ครับ
อย่าเอาคนจนมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองของตัวเอง
ค่ะ
ต้องมองถึงอนาคตประเทศด้วยว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นน่ะคุณเศรษฐาไม่ได้เสียหายนะประเทศชาติประชาชนเสียหาย
ใช่ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ แต่ว่าคุณเศรษฐาล่าสุดค่ะ เขาออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่ได้ปลุกระดมนะคะ เขาบอกว่าเขาแค่รับฟัง
มันปลุกระดมครับ ไอ้นั่นครับปลุกระดมแต่คือเขาบอกได้ไม่ได้ปลุกระดมแต่ภาษาที่เขาพูดไปแล้วมันปลุกระดมในทางการเมืองไปแล้วว่าฮะเป็นการแก้ตัวแบบนี้ทุกครั้งอย่างเช่นกรณีการประณาม
เสียงทั้งสองฝ่าย
นะครับกลุ่มฮามาสนะฮะแล้วมาแก้ตัวทีหลังจนเกิดประเด็นปัญหาเราไปรับนะฮะ
ค่ะ
คนไทยในอิสราเอลต้องต้องผ่านประเทศบางประเทศไม่ได้อะเพราะใครอะฮะที่มาพูดแล้วไม่เข้าใจวิธีทางการพูดเห็นไหมฮะแล้วมาแก้ตัวทีหลังก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับที่ท่านนายกนิดนึงบอกเลยบอกว่าขอประณามผู้ที่โจมตีอิสราเอลบอกไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศ
เขาไม่เข้าใจการเมืองอะฮะเขาไม่เข้าใจการพูด
ก็มันก็เต็มตีนครับ ฮะแต่นี่เราบินเราบินข้ามซาอุดิอาระเบียไม่ได้แล้วครับ
นั่นแหละครับคือ
ครับ
เราขัดแย้งกับซาอุมาสามสิบปีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ครับ
ภายใต้การสนับสนุนของชาติมหาอำนาจหลายชาติช่วยให้เราสามารถที่จะเปิดความสัมพันธ์ที่ดี นะครับในการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญสุดท้ายมันพังคามือจากผู้นำที่ชื่อเศรษฐาโดยที่ตัวเองไม่เข้าใจ การเมืองระหว่างประเทศอะพูดในฐานะเอามันอย่างเดียวอะประเทศเสียหายขนาดไหนซาอุมีกำลังขนาดไหนในในฐานะประเทศเศรษฐกิจของโลกมุสลิม นี่คือคิดอะไรนะคือคิดน้อยเกินไปนะคนที่มีอำนาจนะต้องคิดมากๆนะ
ไอ้นี่แย่เลยนะครับแย่เลยแล้วก็เออ เอาทูตอิสราเอลมาพบแล้วขอให้อิสราเอลเนี่ย ไปช่วยคุยเอานักโทษออกมาก็นักโทษมาอยู่ฮามาสมึงก็ไม่ไปคุยฮามาสไว้บ้า
ใช่ครับคือนั่นแหละคือนั่นคือที่บอกนี่คือพอเวลาพูดไปเนี่ยคำพูดมันเป็นนายคืออย่างที่บอกคล้ายๆกันนะครับ
เออ
ค่ะ
ครับ
ที่บอกว่าไม่ได้ปลุกระดมไม่ได้ในกรณีเงินดิจิทัลอ่ะแต่ในความหมายมันปลุกไปแล้วเอาประชาชนเอาความยากจนเป็นตัวประกันเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายผม
ค่ะ
ครับ
คิดว่าคนที่ค้านเขาก็ไม่ได้ค้านแต่ก็ต้องการเหตุผลว่าหนึ่งเอาเงินมาจากไหนตอบก็สิครับ
ค่ะ
ยังไม่ตอบนะสองจะใช้แอปอะไรตอบก็สิครับ สามจะให้ยังไงก็ตอบก็สิครับ
ครับ
ปัญหาคือรัฐบาลไม่ตอบพอไม่ตอบปั๊บไอ้คนที่เขามีความเป็นห่วงชาติเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมืองเขาก็กังวลใจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอกังวลใจปั๊บก็มาติเขามาก็ออกมาพอออกมาฝั่งนี้ก็ไปเอาประชาชนคนจนมาเป็นเครื่องมือเห็นไหมฮะนี่คือวิธีการที่เพื่อไทยทำมาตลอดก็คือเอาคนยากคนจนมาเป็นเครื่องมือมาเป็นเกราะกำบังในอำนาจตลอดเลย
อาจารย์ครับ แม่ค้าเขาฝากถามอาจารย์ผมเห็นคลิปแล้วเขายืนกลางตลาดเลยนะครับ
อืม
เขาบอกบอกบอกพระนายกเศรษฐีหน่อยเขาเรียกนายกเศรษฐีนะครับ
อ่า
ค่ะ
ว่าคนละหมื่นเนี่ยกูอยากได้แต่กูอยากได้เงินสดเขาบอกมึงแหกตาดูสิร้านเนี่ยเรียงไปทั้งหมดเนี่ยมันมีไหมไอ้เครื่องที่จะมาไอ้บัตรภาษีเครื่องรูดมันมีไหมแล้วก็
อ่า คือ ใช่ครับคือคือ
นั่นแหละครับ
ถ้าถ้าไม่ได้เป็นเงินสดนะก็อย่างน้อยก็ใช้แอปเก่าที่เคยมีก่อนหน้าเนี่ยแอปคนละครึ่งแอปแอปที่เคยคนไทยเคยรับรับรับมาก่อนเขาเขาใช้กันแต่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ประการต่อมานะถ้าผมเห็นด้วยนะที่ต้องให้นะฮะแต่อย่าเอาเงินเอาเงินภาษีเอางบประมาณแผ่นดินได้ไหม
ครับ ครับ
คือผมมีแหล่งที่มาของเงินเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนะฮะเจ้าสัวไทยสองแสนล้านไปเอามา
เออ
สองกลุ่มทุนพลังงานสองแสนล้านไปขอบริจาคมา สามคุณทักษิณนะครับคุณเศรษฐาสสเพื่อไทยอีกสองแสนล้านพอดีแล้วเห็นไหมฮะไม่ต้อง
ค่ะ
ครับ
ใช้เงินสักบาทหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เอา
เออ
ไปเอาจากคือเนี่ยถ้าอยากจะนะก็คือถ้าตัวเองชี้แจงไม่ได้ว่าจะเอาเงินมาจากไหนเนี่ยผมแนะนำให้ก็คือไปเอาจากเจ้าสัวไทยมาสองแสนล้านกลุ่มทุนพลังงานไทยสองแสนล้านนะกลุ่มคุณทักษิณนะกลุ่มรถไฟฟ้ากลุ่มเศรษฐาสสเพื่อไทยอีกสองแสนล้านร่วมกันพอดีเลยเห็นไหมแล้วก็แจกไปเลยจะแจกรูปแบบไหนก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นเงินของประชาชน
ค่ะ
โอ้โห ไอเชียร์ยูเลยครับโอ้ยอาจารย์โอฬารความคิดวันนี้แจ๋วมากเลยเอาเงินมึงดิเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปปลุกระดมแล้วไปปลุกจริงเลยฮะไปบอกเอาเงินเนี่ยมา
เนี่ยครับเนี่ยคือเนี่ยครับก็คือมันมีเงินฮะคือจริงๆแต่ผมดูทรัพย์สินฮะวันนี้ผมนั่งดูทรัพย์สินของสามกลุ่มเนี่ย
เออ ครับ
มีมีมากกว่าล้านล้านบาทซึ่งพอฮะ
ครับ
ค่ะ
พอฮะรวมกันแล้วพอดีเลยเจ้าสัวไทยหลายๆสักสิบตระกูลเนี่ยสองแสนล้านไปเอามา
อ่า ครับ
คุณ
ครับ
ค่ะ
พลังงานนะครับรถไฟฟ้าไปเอามาสองแสนล้านคุณทักษิณเพื่อไทยและคุณเศรษฐาเองสองแสนล้านพอดีฮะเพราะว่างบประมาณต้องใช้ห้าแสนหกหมื่นล้านเกินอีกฮะ
อืม ครับ
ค่ะ แต่เขาจะยอมฟักเงินตัวเองหรือเปล่าอะคะท่าน
ก็เขาเห็นว่ารักชาติมากนะฮะผมเห็นบอกว่าเขาจะทำ
เออ
ค่ะ
ทุกอย่างเพื่อชาติ
ใช่ เออผมเห็นด้วย
การบริจาคให้ชาติก็ถือเป็นการช่วยชาตินะฮะ
เออผมเห็นด้วยแล้วอันนี้เงินจะหมุนไปเข้าเขานะครับก็ไป
ค่ะ
นี่ครับถ้าเป็นแบบ
เข้าร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัวไงเออ
ใช่ครับถ้าเป็นแบบนี้คือถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนจะไม่มีปัญหาเรื่องสถานะคือประเทศจะไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะไม่มีปัญหาเรื่องสถานะทางการคลัง
เออ อืม อืม
ค่ะ
แล้วไม่ต้องชี้แจงไม่ต้องตอบประชาชนเลยก็คุณเอาเงินของพวกคุณเนี่ยคือผมพยายามจะสื่อสารให้เห็นว่าจริงๆที่คนออกมาต่อต้านนะเขากังวลใจว่าคุณเอาเงินมาจากไหนเงิน
อืม
ค่ะ
เหล่านั้นจะส่งผลกระทบต่อสถานะการคลังของประเทศหรือไม่อย่างไรนะครับและถ้าเป็นหนี้แล้วคนนะฮะนายกไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวนะคนที่รับผิดชอบจริงก็คือประชาชนหกสิบล้านคนนะฮะ
อืม
ที่จะต้องแบกรับภาระหนี้สาธารณะนี้ไปอีกหลายสิบปีฮะ
ค่ะ ค่ะ